ฮัลโหล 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 โอเค หวังว่าน่าจะ ใช้ได้นะ <laughs> ครับ โอเค เจอกันนะครับทุกท่าน สำหรับ จักรยานพับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วสำหรับจักรยานพับ คุยกันแบบง่ายๆ ไม่มีอะไรซีเรียสมาก ก็ เจอกันวันนี้ก็ ตอนบ่ายแก่ๆของวัน เสาร์ที่ 6 มกราคม 2566 นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 3 โมงเย็นกว่าๆนะ จะ 4 โมงเย็นละ ก็จะมาต่อ หรือว่ามาขยายความจาก คลิปเมื่อวานนี้ที่เราได้พูดถึงเรื่องการแกะกล่องจักรยานพับที่ผมสั่งซื้อมาจากร้าน K-BIKE 168 ซึ่งอยู่ที่ ถนนเลียบคลอง3นะ ถนนเลียบคลอง3เส้นรังสิตนครนายกก็ อธิบายง่ายๆก็คือว่า สถานที่ตั้งของร้านนะถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ผ่านคลองหนึ่งนะไปทางถนนรังสิตนครนายกนะจากฟิวเจอร์พาร์คก็ไปทาง ผ่านคลองหนึ่งคลองสองพอถึงคลองสามเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป มันจะมีถนนเลียบคลองสาม เลี้ยวเข้าไปไม่ไกลนะเลี้ยวซ้ายเข้าไปไม่ไกลนะ ถ้ามาจากทางมอเตอร์เวย์ก็ลงตรงด่านธัญญะก็วิ่งมาผ่านดีเบอร์แล้วก็ไปหาทางกลับรถเพื่อจะไปทาง คลองสามอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันจะไปทะลุทาง คลองหลวง เส้นคลองหลวงนะ ก็คืออยู่ถนน เลียบคลองสามเส้นจากรังสิตนครนายกเชื่อมกับไปทางคลองหลวงนะฮะเดี๋ยวผมจะลง พิกัด Google Map นะ ถ้าท่านอยากจะรู้ก็กด Google Map เดี๋ยวมันนำทางไปเอง ไปถึงหน้าร้านเลย <laughs> แล้วก็ ลงเบอร์โทรให้ด้วยเนาะ นะ ก็เป็นไปได้นะโอเค ก็ เมื่อวานนี้มันจะมีการ unbox ออกมาตรงนี้นะ ก็คือแกะกล่องออกมาจากกล่องเลยนะ <laughs> ก็เป็นครั้งแรกที่ผมแกะกล่อง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผม สั่งซื้อจักรยานมือสอง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผม ซื้อจักรยานจากร้านนี้ ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะ ดังนั้นนะ ผมไม่มีส่วนได้เสียกับทางร้านนะแล้วก็ไม่เคยรู้จากร้านมาก่อน แต่ผม ค้นหาจากในเน็ต แล้วก็มี รู้สึกจะน้องกู๊ดนะที่เขารีวิวใน YouTube นะจริงๆผมสนใจเรื่องจักรยานมานานแล้ว แต่ว่าผมกำลังหาอยู่ ทีนี้ ร้านมันมีเยอะ นะ แล้วก็ ค้นหาจาก สื่อออนไลน์ต่างๆนะก็พอดี เจอร้านนี้ก็เลย ทักไปนะแล้วก็เขาจะมี add ไลน์ไปผมก็ add ไลน์ร้านไปแล้วก็มีเบอร์โทรเบอร์อะไรด้วย ก็ หลังจากที่ add ไลน์แล้วก็คุยกันทางไลน์แล้วเลือกรุ่นแล้วอะไรแล้วคุยกันทางโทรศัพท์จริงๆด้วยนี่ก็โอเค ก็รู้สึกว่า เขา feedback มาดี <laughs> feedback มาค่อนข้างดีนะ กับการที่ได้คุยกันนะก็เลยตัดสินใจซื้อร้านนี้นะ ทีนี้ ประเด็นที่ค้างไว้เมื่อวานเนี่ยมันจะมีอยู่3ประเด็น ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกมันก็ส่วนหนึ่งอะผมว่ามันน่าจะมาจากผมเองอะผมไม่เคย ใช้จักรยานพับ แล้วก็เป็นพับญี่ปุ่นด้วย มันก็เลย ปกติเราไปซื้อจักรยานสมัยก่อนเราไปซื้อจักรยานตาจระเข้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไปที่ร้านเขาก็ประกอบเสร็จให้เขาก็ประกอบให้จนเสร็จจนเราขับออกจากร้านได้หรือว่า เอาใส่รถมาหรือว่าตอนที่ผมไปซื้อเสือหมอบหรือว่าไปซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ หรือว่าร้านจักรยานทั่วไปเนี่ยก็ไปซื้อที่ร้านเลยแล้วก็ ตัดออกมาจากร้านเลยอย่างเงี้ยมันก็คือจบแต่ตรงนี้มันคือการซื้อแบบ ออนไลน์ไงโดยเราไม่เห็นของหน้างาน แต่ด้วยความที่เรา ไว้ใจร้านนะเราก็เลยสั่งซื้อแล้วก็ให้เขา นำส่งมาคันนี้ค่าความนิดนึง 3,600 บาทนะยี่ห้อ Doppelganger นะฮะ มีถ้าไปรับที่ร้านก็ 3,600 บาท แต่เราให้ส่งทาง ขนส่งนะ ทาง คือให้ร้านส่งมาให้ที่บ้านนะ บวกเพิ่มอีก400จาก 3,600 ก็เป็น 4,000 ก็ถือว่าคุ้มนะคุ้มมากนะ ขนส่งก็ส่งมาวันที่3นะ 3 มกราคมมาถึงวันที่5เมื่อวานนี้ เอาเป็นว่า ตอนนั้นจบไป ก็คือ สะดวกรวดเร็วแล้วก็ คุ้มค่ากับที่เราสั่งมา 400 เอ้ย 4,000 4,000 รวมหมดแล้ว ก็คือมันมี พอผม อัดคลิปแล้วก็ส่งลงไปในไลน์กลุ่ม แล้วก็ลงไปใน Facebook ก็มีสมาชิกที่อยู่ใน Facebook อยู่ในไลน์กลุ่ม แล้วก็สมาชิกที่อยู่ใน YouTube ก็สอบถามมาเรื่องรายละเอียดต่างๆ แต่ผมจะไม่ขอลงลึกมากอะไรประมาณนี้ ก็คือผมจะขอลงแค่ว่าจักรยานเนี่ยมันเป็นจักรยานพับที่สามารถนำขึ้นรถไฟฟ้าได้นำขึ้นรถไฟได้ หรือว่าพับเก็บ ใส่รถยนต์ได้ เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ประเด็น มีอยู่3ประเด็น ที่ผมทิ้งไว้เมื่อวานนี้ หนึ่งคือตัวนี้ ว่ามันอยู่ตรงไหน จริงๆมันคือตรงนี้ มันคือกันโคลน มันต้องถอด <laughs> มันต้องถอดนี่นะ ต้องถอด อานี่ออก แล้วมันก็จะสวมเข้าไปตรงนี้ <laughs> โอ้ ผมไปดูรูปแล้ว มันต้องสวมเข้าไปตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ เนี่ย ต้องสวมอย่างเงี้ย จริงๆมันต้องกางออกมาอีกหน่อยนึงอ่ะ ต้องหาไขควงมาหมุน แต่ทีนี้ <laughs> มันต้องไปอย่างเงี้ยนะ มันต้องสวมเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วมันก็อย่างเงี้ยนะ แต่ผมจะลองดู แต่อย่างเงี้ยมันต้องหมุนคลายน็อตออกไปอีกก่อนนิดนึง <laughs> แต่นี่เราเอาแบบดิบๆเลยแล้วกัน ได้ไหม มันก็ต้องคลายน็อตตรงนี้นะ มันต้องเอาไขควงหกเหลี่ยมมาอย่างเงี้ยนะ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ประเด็นหลักหรอก ตรงเนี้ย นะ พอมันสมมุติว่ามันอย่างนี้ได้นะ เราก็นึกว่ากระจก ด้วยความที่เรา มือใหม่นะมือใหม่จักรยานมือสองจักรยานพับเนี่ยนะ <laughs> เราก็นึกว่ากระจก มันแล้วก็บังโคลน ตรงนี้ นี่มันต้องหา น็อตมาหมุนออก มาคลายน็อตตัวนี้เพื่อให้ตัวนี้มันตัวนี้มันยังแน่นอยู่เราต้องเอา มาหมุนออกตรงนี้ ซึ่งมันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมุนได้ไหม เอาประแจหมุนเนี่ยมั้ย อยากจะดูให้มันจบเลยอะ คือมันจะมี ไขควงหกเหลี่ยมนะตรงเนี้ย ใส่เข้าไปเนี่ย แล้วก็หมุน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 คลายออก มัน อันนี้มัน เอาโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมุนหมุนออกแล้วก็ให้มัน อย่างเงี้ยปั๊บปั๊บรูดขึ้นมาถึงประมาณเนี้ย แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่ ประเด็นสำคัญที่เราจะพูดถึงอ่ะมันอยู่ที่ อันนี้ก็หมุนออก เวลาเราพับเก็บเนี่ย ยืดหดได้อย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้ก็ตั้งไว้ซะ <laughs> อะไรประมาณนี้ โอเค ประเด็นที่เราจะพูดถึง มีอยู่3ประเด็น ประเด็นแรกคือ ทำไมคอตรงนี้ มันไม่ตรง มันเอียง 45 องศา ตรงนี้คือตรงใช่ไหมแต่มันเอียงไปทางซ้ายมือ 45 องศา ตัวนี้ได้คำตอบแล้วพอดี อันนี้ ยังไม่เท่าไหร่ อันที่สองคือ ลมยางมันอ่อน ลมยางมันอ่อน ก็ตามที่ผมคาดการไว้ว่า มันไม่ได้อ่อนแต่เขาเจตนาที่จะ ปล่อยลมยางออกเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเวลาการขนส่งเนี่ย มันจะต้องปล่อยลมออกเพราะว่ามันจะมีความกดอากาศ เวลาขนส่งใน รถบรรทุก ตู้ทึบตู้อะไรเนี่ยมันจะมีความดัน มันจะมีแรงกดจะมีแรงกดนะ ตามหลักทางฟิสิกส์นะตามหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะถ้าเราเติมลมมามากเกินไปเนี่ย อาจจะเกิดแรงกดปั๊บปั๊บปั๊บ ความกดอากาศอาจจะทำให้ยางระเบิดได้เกิดความเสียหายได้ อันนี้เราเข้าใจอยู่แล้ว แล้วก็พอดี น้องเนยอ่ะเดี๋ยวว่าน้องเนยแล้วกันน้องเนยที่เป็น ของ K-BIKE 168เขาก็ อธิบายมาบอกว่า เขาต้องปล่อยลมออก เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในระหว่างขนส่งซึ่งก็เป็นตามที่เราได้ คาดการไว้ ในคลิปที่แล้ว โอเคอันนี้ถูกต้องแล้ว ยาง ไม่ได้มีปัญหา แต่เป็นเจตนา ที่ทางร้านได้ปล่อยลมออกเพื่อว่าไม่ให้ เกิดปัญหาในการขนส่งที่จะต้องไปอยู่ในตู้ทึบแล้วก็มันอาจจะมีแรงกดอากาศตามหลักทางวิทยาศาสตร์หลักทางฟิสิกส์นะฮะ ที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้โอเคตรงนี้ จบไป อันที่ เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่ผมเจอเมื่อวาน ก็คือ บันไดที่ผมพยายามหมุน มันหมุนไม่เข้านะ คือ จักรยาน บันไดทางด้านขวาคือด้านนี้คือด้านขวาด้านนี้คือด้านซ้ายคือถ้าเราหันหน้าไปทางนี้นะทางนี้คือทางขวานี่คือทางซ้าย ทำไมทางขวามันใส่ง่ายแต่ทางซ้ายทำไมผมใส่ไม่ได้ อันนี้ เมื่อวานนี้ผมก็ต้องขอโทษทางร้านด้วย คือผมไม่รู้จริงๆ คือตามคลิปเมื่อวานนี้จะเห็นว่าผมพยายามใส่บันไดอยู่ จนจบคลิป เสร็จปั๊บผมก็พยายามที่จะไม่ฝืนเพราะว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายได้เพราะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เลยไลน์ไปถาม ทางร้าน K-BIKE 168นะ ทางร้านก็ พออ่านข้อความแล้วรีบโทรมาหาผมเลย ที่มันต้องใช้อย่างนั้นอย่างนี้นะ ซึ่ง มันก็กระจ่างแล้ว เพราะว่าทางร้านเขาห่วงมากเขากลัวว่าเราจะใส่ผิด ซึ่งตามความเข้าใจของผมไง เวลาหมุนเนี่ย หมุนเข้าเราต้องหมุนตาม หมุนตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมหมุนจากซ้ายไปขวานะฝั่งนี้คือซ้ายนะ อันนี้คือขวาหมุนตามเข็มนาฬิกามันจะหมุนจากซ้าย ไปขวา หมุนตามเข็มนาฬิกาอันนี้เป็นหลักพื้นฐานของการหมุนน็อตเข้าอยู่แล้วเวลาคลายก็ต้องหมุนจากขวาออกมาซ้ายคือทวนเข็มนาฬิกาทีเนี้ย ผมก็ ทางขวาเนี่ยมันบังเอิญ มันหมุนจากซ้ายไปขวาไง หมุนตามเข็มนาฬิกาพอดีมันก็เลยหมุนเข้าเวลาหมุนออกก็คือหมุนจากขวาไปซ้ายอย่างเงี้ย แต่ทางซ้ายเนี่ย นี่ทางซ้ายเอาให้เห็นเลย เราก็หมุนจากซ้ายไปขวาเหมือนกัน หมุนจากซ้ายไปขวาเหมือนกัน เนี่ย คือไอ้การหมุนจากซ้ายไปขวาเนี่ย มันคือ เรา ตามความคิดของเราคือเป็นการหมุนเข้าอ่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ น้องเนยบอกว่า มันต้อง หมุนไปข้างหน้า หมุนไปข้างหน้าคือหมายถึงว่าหมุนจากข้างหลังหมุนไปข้างหน้าก็คือ พอดีไอ้ มันบังเอิญพอดีไอ้ บันไดด้านขวาเนี่ย การหมุนไปข้างหน้ามันก็คือหมุนจากซ้ายไปขวาหรือหมุนตามเข็มนาฬิกา แต่บันไดด้านซ้ายเนี่ย การหมุนไปข้างหน้าเนี่ยมันจะกลับกันละเพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งนะ หมุนไปข้างหน้าเนี่ย มันจะหมุนจากขวาไปซ้าย ก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็แค่นั้นเอง ถ้าหมุนจาก ด้านนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะ แล้วก็ โอเคหนึ่งลมยางเนี่ย ลมยางนี่คือเขาปล่อยออกเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการขนส่ง สองคือบันไดโอเค สามคือเนี่ย ทำไมมันต้องเอียง 45 องศาทำไมมันไม่ตรงๆมัน ข้อสรุปคือ ถูกต้องแล้วเพราะว่าถ้ามันตรงๆเนี่ย เวลามันทับเนี่ย เวลามันทับ ถ้ามันตรงอะมันจะ ทับไม่ได้เพราะว่ามันจะติดคานตรงนี้เขาต้องทำให้มัน 45 องศาเพื่อให้มันทับออกไปข้างๆนะ นี่หลักการก็คือแค่นี้เอง นี่ เขาก็คือแบบอย่างนี้ นี่เห็นไหม มันต้องเอียงออกไป 45 องศาเพื่อให้มันลงข้างๆได้ เพราะว่าถ้ามันตรงๆเนี่ยมันจะพับลงมา ไม่ได้เพราะว่ามันจะติดคานตรงนี้ นั้นเขาต้องออกแบบมาเพื่อให้มันพับออกไปข้างๆได้ เดี๋ยวผมจะเอา วิดีโอมาถ่าย ให้เห็น กัน ให้จะๆเลย จะหยุดคลิปตรงนี้ก่อน เนาะ ถ่าย มุมสูงนี้ให้มันเห็นโอเค โอเคละ นะโอเค <laughs> โอเค นะ เราจะเห็นว่าตรงนี้ มุมตรงนี้มันคือมุมตรง จากด้านหลังไปด้านหน้าจากด้านหน้าไปด้านหลัง เขาทำตรงนี้นะฮะ เพื่อที่ว่า ให้มันเอียง ถ้าพูดถึงก็คือเอียง 45 องศานะ เอียงเฉียงไปทางซ้ายนะ ไป 45 องศาเพราะว่าถ้ามันไม่เอียงเนี่ยปั๊บ ตามที่บอกนะ ตามที่บอกนะถ้ามันไม่เอียงนะฮะ ถ้ามันไม่เอียงมันจะลงไม่ได้เพราะว่ามันจะติดตรงนี้ นี่ เราต้องเอียงไป 45 องศาเพื่อว่า ปั๊บนี่เห็นไหมมันจะต้องเอียงไปเพื่อให้มันพับเก็บได้ไง นี่ มันจะได้พับเก็บ ปั๊บพอดีเลยเห็นไหมฮะ เห็นเนาะ โอเค ปึ๊บโอเคละตามหลักการ โอเคเข้าใจ ตามนี้อันนี้ การออกแบบเขาออกแบบมาเพื่อให้มันพับเก็บได้ไง <laughs> หลักการก็แค่นี้เอง ไม่มีอะไรมาก นี่ ถ้ายังไม่ชัดก็ <laughs> นี่แหละ นี่ชัดเจนแล้วนะ ว่ามันต้องเอียงเพื่อให้มันพับเก็บได้ครับผม ถูกต้องเนาะ อันนี้ถูกต้องแล้วโอเค ลมยางก็ เป็นหลักการแล้วก็ นี่ ทางด้านขวา ฝั่งนี้คือทางด้านขวานี่นะมันหมุนไปข้างหน้าก็คือหมุนไปทางนี้คือหมุนเข้า หมุนกลับข้างหลังหมุนไปข้างหลังคือ หมุนออกนี่อย่างนี้คือหมุนออกนะ โอ้โหเราก็หลง โง่ไปตั้งนานนะ <laughs> ก็จะบอกว่า เราก็ เพิ่งเคย หมุนกลับด้าน จากความรู้สึกปกติหมุนเข้าหมุนจากซ้ายไปขวาหมุนตามเข็มนาฬิกาโอเคพอดีเราดันไปใส่ทางด้านขวาก่อนซึ่งมันใส่ได้อะเพราะว่ามันเป็นการหมุนจาก ด้านหน้าด้านหลังไปด้านหน้าอย่างเงี้ย หมุนจากซ้ายไปขวา หรือหมุนตามเข็มนาฬิกาแต่พอ ใส่ด้านซ้ายเนี่ย แล้วก็หมุนจากซ้ายไปขวาเหมือนกัน หมุนจากซ้ายไปขวาเหมือนกัน หมุนจากซ้ายไปขวา ซึ่งไอการหมุนจากซ้ายไปขวาเนี่ย มันคือการหมุนออก มันคือการหมุนออก ซึ่งมันจะ ขัดกันจากความรู้สึกที่เราเคยคุ้นชินไง มันคือการขันออกจริงๆอ่ะ นี่จะหมุนให้เห็นเลยว่าจริงๆมันไม่ได้ใส่ยากเลย น้องเนยรีบโทรมาหาเลย หลังจากที่ผมส่ง message ไปทาง ไลน์ของร้านนะ น้องเนยบอกว่าพี่มันต้องหมุนจาก ด้านหลังไปด้านหน้า นะ แล้วก็ สักพักหนึ่งก็ พอหลังจากที่ผม อัพคลิปวิดีโอเสร็จผมก็ส่งคลิปวิดีโอให้น้องก็มาอธิบายเรื่องของ คอจักรยานนี่แหละ คอพับเนี่ยนะว่ามันต้องเป็น 45 องศาเพื่อให้มันพับได้อย่างเงี้ย โอเคเนาะแล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องของลมยางโอเคอันนั้นชัดเจนแต่ตรงนั้นผมไม่ค่อยซีเรียสหรอกผมซีเรียสเรื่องเนี้ย น้องบอกว่ามันต้อง พอน้องโทรมาหาผมอะหลังจากที่ผมส่ง message ไปแล้วเนี่ยว่า ให้หมุนไปข้างหน้าซึ่งมันก็คือ ซึ่งมันจะกลับกันจากด้านขวาไงเพราะว่าด้านขวาหมุนจากหลังไปหน้ามันก็คือ หมุนจากซ้ายไปขวามันก็คือ ตามเข็มนาฬิกาโอเคมันเป็นเรื่องปกติ แต่พอด้านซ้ายเนี่ยถ้าหมุนจากซ้ายไปขวาเนี่ย หมุนตามเข็มนาฬิกามันคือการหมุนออก น้องเขาบอกว่าให้หมุน จากหน้าจากหลังไปหน้าซึ่งมันก็หมุนอย่างเงี้ยเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยจากหลังไปหน้านะ จากด้านหลังหมุนปึ๊บไปด้านหน้าด้านหลังหมุนปึ๊บไปด้านหน้าด้านหลังหมุนปึ๊บไปด้านหน้าซึ่งมันก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือว่า หมุนอย่างเงี้ยจากขวาไปซ้าย จากขวา ขวา จากขวาเนี่ย ปึ๊บไปซ้าย อย่างเงี้ย ก็คือเอาง่ายๆว่าการหมุนเข้าก็คือ หมุนจากด้านหลัง ไปด้านหน้าไม่ว่าจะ จักรยานด้าน บันไดด้านขวา บันไดด้านขวาก็คือหมุนจากด้านหลังไปด้านหน้า ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  บันไดด้านซ้ายก็หมุนจากด้านหลังไปด้านหน้าก็คือหมุนจากด้านนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บให้เห็นนะจริงๆอ่ะจริงๆตัวนี้มันฟรีแล้วแต่ให้เห็นว่ามันหมุนอย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะฮะโอเค นะฮะก็ตามนี้ครับ ครับก็ เป็นว่าสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> โอเคเป็นความ ที่ว่าเราเพิ่งใช้ จักรยานมือสองจักรยานพับมือสอง นะเป็นจักรยานพับญี่ปุ่น มือสองครั้งแรกที่สั่งซื้อจากร้าน K-BIKE 168แล้วก็ได้รับ การเรียกว่าได้รับ การ service ที่ดีมากนะ ทั้งที่ผมไม่เคยซื้อจากร้านนี้ไม่เคยรู้จักร้านนี้ไม่เคย ใช้บริการร้านนี้แต่ว่าไม่เคยเจอหน้าด้วยไม่เคยไปที่ร้านด้วยนะ แต่ว่าการบริการเขาโอเคดีมากนะผมถือว่า ให้คะแนน การบริการการ service การดูแลลูกค้าก็คือ10 เต็ม 10นั่นแหละ <laughs> อย่าไปเวอร์เลย100 เต็ม 10มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเต็ม10มันเต็ม10มันจะไปเป็น11 เต็ม 10มันเป็นไปไม่ได้นะ คือถ้าเป็นนักเรียนก็ให้เกรด A นี่ นะ ถูกต้องแล้ว ตัดแล้วเดี๋ยวผม ไปหาที่สูบลมยาง หน้าหมู่บ้านใกล้ๆไม่ไกลก็จบละนะ ตรงนี้ก็คือ หมุนทับลงอย่างเงี้ย ปึ๊บ เพราะว่า มันจะ ถ้ามุมนี้จะเห็น45 องศามันลง เพราะว่าถ้ามันลงตรงๆอ่ะมันลงไปไม่ได้แล้วสินค้าตรงนี้อันนี้มันลงอย่างเงี้ย โอเค อย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้เห็นชัดเจนขึ้นเลยนะ ปึ๊บเพราะว่ามันเอียง45 องศาไง เพราะด้วยความที่มันเอียง45 องศาอันนี้คือตั้ง คือเราตั้งตรงอะนะ เพราะด้วยความที่มันเอียง45 องศามันเลยลงด้านข้างได้โอเคโอเค สุดยอดละโอเคเดี๋ยวโอเคละ ปั๊บ ผมขออนุญาตละวันนี้ จบคลิปละ เดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆมาฝากท่านอย่างนี้แล้วก็ใช้ จักรยานนี้ปั่นปั่นปั่น ปั่นไปไหนมาไหนบ้างแล้วแต่ ตามรีวิวเนาะโอเคตรงนี้จบแล้ว ก็เหลือแค่ตรงนี้เดี๋ยวผม ไปหาคีนไขควงจับยัดใส่ไปตรงนี้มันก็จะ จังอยู่ตรงนี้ นะโอเค ผม ค่อนข้างเคลียร์แล้วโอเค รู้สึกประทับใจเนาะ จากที่เป็นกังวลว่า ตอนแรกผมก็ เป็นกังวลมาก พอหลังจากที่ร้านโทรมาแล้วก็มาคุยแล้วก็ ทำการ ตามที่ร้านได้แนะนำมาก็โหรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าโอเค จากที่เรา คิดว่า มันมีปัญหา จริงๆมันไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าเราไม่รู้ก็แค่นั้นเอง แต่ตัวนี้เรารู้แล้วเราทำได้แล้ว ดีแล้ว แล้วก็สมบูรณ์แบบ happy ending นะ happy ending ทั้งเราที่ได้ซื้อ แล้วก็ได้ รับการดูแลอย่างดี happy ending ทั้งทางร้านด้วยที่ <laughs> ร้านก็บอกว่าร้าน ได้ดูแลเนาะแล้วก็ เราก็ได้ของที่เป็น คุณภาพญี่ปุ่นนะโอเค อย่างดีมากนะ ก็ จะได้ใช้งานอย่างสบายใจแล้วทีเนี้ย <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ ทางร้านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้เราได้มีของดีๆมาใช้งานแล้วก็จะได้ทำรีวิวให้ท่านได้ดู ในการใช้จักรยานมือ จักรยานพับจักรยานพับดีกว่านะในการใช้งานจักรยานพับนี่แหละโอเคครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปครับผม หวังว่า คลิปต่อไป ท่านจะติดตามดูนะฮะ ในการที่ผมจะได้ นำเสนอต่อไปครับผมสวัสดีครับ โชคดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่าน <laughs> สวัสดีครับ ตอนกลางวันไปกินก๋วยเตี๋ยวมา ที่บ้านหลาน นี่นะโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม